สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับผมจะมาจัดอันดับครับตัวละครของโคลอเซียมทั้งหมดนะครับ ซึ่งโคลอเซียมนะครับก็คือจะเป็นบอสตัวฟรี ที่แยกออกมาเป็นหนึ่งสายเนาะก็จะมีบอส clan โคลอเซียม arena บอสอีเวนต์นะครับโคลอเซียมก็คือหนึ่งในบอสนะครับที่เราสามารถฟาร์มกันได้เนาะ ซึ่งตอนนะครับทางเกมนั้นก็จะไม่มีบอสโคลอเซียมใหม่ๆ อัปเดตมานะครับ ส่วนมากที่มาเนี่ยก็จะเป็นบอส clan หรือไม่ก็เป็น arena นะครับ โคลอเซียมเนี่ยจะไม่มีมาใหม่นะครับ ซึ่งวิธีการครับในการเปิดไปฟาร์มนะครับก็คือให้คุณเข้าไปที่ปราสาทสีขาวนะครับ ซึ่งปราสาทสีขาวนั้นมันจะเปิดที่เวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เวลหนึ่งร้อยห้าสิบคุณถึงเข้าไปเปิดด่านของบอสออกมาเล่นได้เนาะ ซึ่งการจัดอันดับในครั้งนี้ครับก็เอาข้อมูลมาจากที่ผมเล่นเอง แล้วก็อ่านสกง skill นะครับก็เอามาเป็นอันดับในครั้งนี้เนาะ ซึ่งอันดับนะครับก็บอกก่อนนะครับว่าทุกตัวนั้นถือว่ามีประโยชน์ทุกตัวนะครับ แต่มีประโยชน์นั้นอาจจะได้ใช้งานน้อยหรือมากก็จะแตกต่างกันไปเนาะก็จะเป็นอันดับนะครับ C B A แล้วก็ S นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันจากอันดับของ tier C นะครับ ซึ่ง tier C เนี่ยก็จะมีสองหน้านะ ซึ่ง tier C นะครับมันคืออันดับที่เป็นตัวละครที่แนะนำนะครับว่า ฟาร์มเป็นอันดับท้ายๆนะครับ เพราะพวกนี้นั้นการใช้งานค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ คือ skill บางตัวเนี่ยมันก็พอดีอยู่แหละ แต่แค่พอดีนะครับ การใช้งานก็เลยน้อยนะครับ ก็จะมีพีก้านะครับอาบิด้านะครับคิดแดงเซโต้นะครับฟ็อกซี่ออสแดงนะครับ แล้วก็ฮิเดโออาพูนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าหนวดสายฟ้าลืมชื่อฮะอาคิวเลอร์นะครับโมลีนะครับมาร์กาเร็ต อามัสวายนะครับ แล้วก็ซินดี้นะครับ แล้วก็จะมีมาโก้นะครับคีลอสนะครับอาเอสเอ็ก ทันจูโร่นะครับ แล้วก็ดอนชิงเจียวอามาดันเต้ชิริวเอเจ้าหมึกแห้ง แล้วก็เบิร์ดเจนะครับ ซึ่ง tier C นะครับ เน้นย้ำนะครับว่า tier C นั้นให้ฟาร์มเป็นอันดับท้ายๆนะครับ tier C ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปครับก็คือ tier B นะครับ ซึ่ง tier B นั้นก็จะได้ใช้งานดีขึ้นมาหน่อยครับ ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ skill ก็จะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ต่างจาก tier C นะครับ ก็จะมีพี่เสือนะครับ ชื่อว่าชินชิเลียนใช่ไหมแล้วก็คาตาคุรีครับ ซึ่งคาตานะครับ skill นั้นสามารถ ทำให้เพิ่ม turn แบบทะลุกรอบหกเหลี่ยมได้ครับ แต่การเพิ่ม turn นั้น สมัยนี้มันก็ไม่ได้ดีๆอะไรนะครับ สมมุติคุณต้องการจะหาตัวละครเพิ่ม turn แบบทะลุกรอบหกเหลี่ยมได้ ใช้เป็นคาตาม่วงดีกว่า เพราะไอ้เจ้าคาตาม่วงมันสามารถ buff โจมตีได้ด้วย แล้วก็จะมีอาคิเอมอนครับอาเนโกะมามุชิเนโกะมามุชินั้นจุดเด่นๆก็คือการเปลี่ยนแก้วนะครับเช่นเดียวกับไอ้เจ้าโอเว่นครับก็เปลี่ยนแก้วดีเหมือนกันนะ แล้วก็คิดครับคิดเขียว คิดเขียวเนี่ยมันคือตัวละครที่เอาไว้เล่นทีมของการฟาร์มของครับในสมัยนี้นะ คือถ้าหากคุณขี้เกียจตีใช้คิดเขียวไปครับเพราะคิดเขียวนั้นจะมี damage ตอนจบ turn นะครับของไม่ตายสาม turn นะก็ช่วยได้ ทำให้การฟาร์มของนั้นไวขึ้นนะครับแต่ ก็ยังไม่ค่อยจะแนะนำให้ฟาร์มก่อนนะครับเพราะการใช้ประโยชน์นั้นก็คือแค่เอาไปใช้กับทีมในการฟาร์มของนะครับ แล้วก็ไดฟุกุไดฟุกุนั้นเป็นตัวละครที่มีเงื่อนไขของ skill ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ทั้งการที่ต้องว่าอาสีนั้นสีฟ้าครบกี่ตัวสีแดงครบกี่ตัวถึงจะแสดงผลของ skill นะครับมันเป็นตัวละครที่มีเงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะนะ โซคิงไลโซนะครับอินุอาราชินะครับแล้วก็เพโตเพโตหรือเพเปโตนะพอพานหรือปอปานะซึ่งตัวนี้ครับสามารถ buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นได้แต่ก็จะลดเลือดของทีมตัวเองนะครับ คือมัน skill ไม่ตายเนี่ยก็คือจะเป็นการระเบิดตัวเองนะครับ พอระเบิดปุ๊บเลือดของทีมเราเนี่ยจะหายไปค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ คุมะ คุมะนั้นครับถ้าหากศัตรูนั้นมีเลือดน้อยกว่าครับอ่ามันจะเอาค่าคำนวณก็คือสามร้อยห้าสิบเท่าคูณกับพลังโจมตีของคุมะถ้าหากครับคูณมาผลที่ได้นั้นศัตรูมีเลือดน้อยกว่าผลที่ได้นั้นศัตรูนั้นก็จะหายไปจากเกมนะครับก็คือจะเป็นการตบหายนะ แต่ต้องมีเลือดนั้นน้อยกว่าสามร้อยห้าสิบเท่าคูณกับโจมตีของคุมะนะครับซึ่ง ในสมัยนี้นั้นเลือดของศัตรูนั้นมีมากกว่านั้นนะครับ มีห้าล้านสิบล้านนะคือยังไงครับมันก็มากกว่าการคำนวณของคุมะนะครับ แล้วก็เจ้าไข่ไก่ไข่เนี่ยก็สามารถกดไม้ตายได้สองครั้งนะครับถ้าหากอัพ อาร์ บี หลักเต็มกดไม้ตายได้สองครั้ง แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นอ่าสมูทตี้นะครับ tier B ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ได้ใช้งานขึ้นมาบ่อยกว่า tier C ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ tier A ครับซึ่งพวกนี้นั้นได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนะครับแต่ tier S สูงสุดนั้นก็คือบ่อยที่สุดแล้วก็ skill ก็จะดีโคตรๆนะครับนี่ก็ถือว่า tier A ถือว่าดีแต่ยังไม่สุดนะครับ ก็ tier A ก็จะได้แก่ครับโคมุราสกินะครับโคมุราสกินะถ้าหากครับอัพ อาร์ บี หลักเต็มก็สามารถกดไม้ตายได้สองครั้งนะครับซึ่งไม้ตายนั้นสามารถล้างโซ่นะครับลดโจมตีเกราะลุ้งเกราะผ่าครึ่งได้สอง turn แค่สอง turn ครับ ถ้าหากกดสองครั้งก็คือสี่ turn เนาะมันก็ยังไม่สุดนะครับ ก็คือแค่สี่ turn นะครับ แล้วก็จะเป็นลูซี่ครับลูซี่เนี่ย skill ก็คือสามารถ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วได้ แล้วก็เปลี่ยนแก้วได้ด้วย คือมันดูธรรมดาแหละ แต่เป็นตัวละครที่ธรรมดา แต่ได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลลี่สามารถล้าง buff โซ่ และก็ปิดไม้ตายได้ แต่ก็แค่สาม turn นะครับ แล้วก็สามารถทำให้แก้วเอ่อเขียวเหลืองม่วงครับ ออกบ่อยขึ้น แล้วก็แก้วเขียวเหลืองม่วงนั้นเป็นแก้วตรงสีของทีมสาม turn นะครับ การล้าง buff อาจจะน้อย turn แต่มันก็ตั้งสองอย่างแถม buff ทำให้แก้วออกบ่อยขึ้นได้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีอยู่นิดหนึ่งนะครับเลลี่เนี่ย โดจิครับ โดจินั้นเรียกได้ว่าเป็น A บวกนะครับ ไม่ถึง S แต่ก็ไม่ใช่ A ธรรมดานะครับ มันคือ A บวกนะครับ โดจินั้นก็สามารถครับล้าง buff ปิดไม้ตายได้ห้า turn ครับ แล้วก็จะ buff โจมตีให้กับกล้ามและก็ดาบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า ถ้าหากกัปตันเป็นกล้ามหรือดาบก็จะ buff ทำให้แก้วเนื้อเป็นแก้วตรงสีสาม turn และแก้วเนื้อก็จะออกบ่อยขึ้นนะครับสาม turn นะครับ คือมันล้างได้เยอะ turn แหละก็คือห้า turn เนาะแต่ล้างได้แค่หนึ่งอย่าง แต่ก็มีชดเชยก็คือสามารถ buff โจมตีได้เนาะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่านะครับ อาจจะไม่แรงมากแหละก็ถือว่าก็ยังดีเนาะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่านะครับ แล้วก็มาเจแลนครับ สามารถทำให้ศัตรูครับติดพิษ และก็ลดเกราะได้ครับ ทั้งติดพิษ และก็ลดเกราะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะครับ และก็สามารถครับ buff โจมตีศัตรูครับที่ติดพิษแรงขึ้นได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า ล้างเกราะผ่าครึ่ง เกราะลุงสอง turn นะครับ ออสครับ ออสนั้นสามารถกับล้าง buff ลดโจมตี buff ผ่าครึ่ง แล้วก็เกราะฟ้าได้สี่ turn นะครับ แล้วก็จะมีเกียวคิมารุก็สามารถล้าง buff ช็อต โซ่ แล้วก็เกราะสีลุ้งสี่ turn นะครับ แล้วก็จะมีการ buff ทำให้แก้วแดงฟ้าม่วงเหลืองเขียวนะครับ เป็นแก้วตรงสีของสายสีฟ้าสีม่วงสาม turn นะครับ ลอครับสามารถล้าง buff ลดโจมตีและก็ปิดไม้ตายได้สี่ turn นะครับ แล้วก็จะมีการ buff โจมตีได้ และก็มีการ heal เลือดได้ด้วย ซึ่งการ buff โจมตีหรือ heal เลือดนั้นจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเลือดที่คุณมีอยู่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะมีคิชิโร่ครับ คิชิโร่นั้นสามารถเปลี่ยนแก้วครับ มืดมนว่างเปล่า เนื้อจีให้กลายเป็นแก้วสีม่วงได้นะครับ แล้วก็จะมีการ buff พลังผ่าครึ่งได้ด้วยหนึ่ง turn แล้วก็จะมีการ buff เพิ่มค่า chain สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่านะครับ แล้วก็ซันจิครับ ซันจินั้นสามารถเปลี่ยนแก้วนะครับทุกสีให้กลายเป็นแก้วสีเขียวหรือสีม่วงนะครับ และก็จะมีการฮิวเลือดได้ มีลดเวลาของไม้ตายทั้งหมดลงไปหนึ่ง turn ได้ด้วย แล้วก็จะมีการ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีม่วง และก็เขียวสูงสุดสองเท่าหนึ่ง turn นะครับ คิดสลูครับ สามารถลดเวลาของไม้ตายครับหนึ่งตัวได้สอง turn แล้วก็จะมีการ buff ทำให้แก้วแดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองครับเป็นแก้วตรงสีของตัวละครแดงกับม่วงนะครับและก็จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับแดงกับม่วงด้วยครับ tier A ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่ง tier A นั้นสกุล skill ก็จะดีอย่างเห็นได้ชัดนะครับคือจะแตกต่างจาก tier C และก็ B อย่างมากๆนะครับคือ tier A เนี่ยก็แนะนำให้ฟาร์มนะครับ สุดท้ายครับ tier S นะครับซึ่ง tier S นะครับคือตัวละครที่ผมแนะนำให้ฟาร์มเป็นอันดับแรกๆนะครับเพราะตัวพวกนี้นั้น skill ค่อนข้างจะดีมากและได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยๆนะครับก็ตัวแรกก็คือเป็น โดฟามิงโก้คู่กับเทโบนะครับ จุดเด่นๆก็คือสามารถ buff ล็อกค่า chain ได้ครับก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เท่า ถ้าหากครับถ้าหากคุณกด Perfect ครบสี่ครั้ง turn ต่อไปก็จะ buff อีก สามจุดสองห้า เท่านะครับ เป็น skill ที่ดูเหมือนธรรมดาแต่ได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนะครับคือมันสามารถ buff ล็อกค่า chain เนี่ยได้ถึงสอง turn นะครับก็คือ turn แรก สองจุดเจ็ดห้า เท่า turn สอง สามจุดสองห้า เท่านะครับ แล้วก็จะมีเอเนลครับสามารถล้าง buff ลดโจมตีล็อกค่า chain และก็ช็อตได้ครับถึงห้า turn นะครับคือมันดีนะห้า turn เนี่ยแล้วก็จะมีการ buff เพิ่มค่า chain ด้วยนะครับก็ถือว่าดูธรรมดาดูเก่าแหละเอเนลคือเก่านะครับแต่เก่าแต่ได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็ skill ดีเนาะล้างห้า turn แน่ แล้วก็ไอ้เจ้าครีมสดครับ ไอ้เจ้าหมอเนี่ย skill มันล้างได้เยอะนะแต่เงื่อนไขมันก็เยอะตามครับคือสามารถล้าง buff มือแดงตาบอดแล้วก็ใบ้กัปตันได้ถึงเจ็ด turn นะครับ เจ็ด turn เนี่ยไม่ธรรมดานะแต่เงื่อนไขก็คือจะต้องมีสายกล้ามไอ้สายหมัดครบห้าตัวครับในทีมนะครับสายหมัดห้าตัวในทีมซึ่งเงื่อนไขเนี่ย มันยากในการจัดทีมนะครับ แต่จุดเด่นๆจริงๆที่อยู่ tier S ก็คือ support ครับ support นั้นสามารถออกมาล้าง buff ใบกัปตันได้สอง turn นี่คือตัวฟรีที่สามารถมี support ล้างใบกัปตันได้สอง turn ซึ่งมันดีโคตรโคตรครับโคตรดีนะครับคือตัวไอ้เจ้าครีมสดเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าหากคุณจะอาฟาร์มที่หลังนะ ก็แนะนำว่าให้ฟาร์มแค่เอามาอัพ support ให้เต็มก็พอนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย support ของไอ้เจ้าหมอเนี่ย ใช้งานบ่อยนะอัพ support เต็มก็พอนะไอ้เจ้าหมอเนี่ยถ้าหากคุณของน้อยนะ เพจวันครับสามารถ buff เกราะสีรุ้งครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็จะมีการล้าง buff อาล็อกค่า chain ห้า turn และก็จะมีการล็อกค่า chain กับ buff ล็อกค่า chain ซึ่งความแรงสูงสุดนั้นอยู่ที่ สามจุดห้า เท่านะครับ ซึ่งมันแรงมากครับตั้ง สามจุดห้า เท่าเนี่ย buff แรงครับ แล้วก็มอลเล่ครับมอลเล่นะครับสามารถล้าง buff เกราะผ่าครึ่งได้ ห้า turn นะครับแล้วก็จะมีการลดเกราะศัตรูครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ถ้าหากกัปตันเป็นสายธงนะครับก็จะ buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า สาม turn ถ้าหากกด perfect ครบ สอง ครั้ง turn ต่อไปก็จะลดเกราะอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่ง turn นะครับ มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์ในการสู้หลาย turn นะครับก็คือ turn แรกลดเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff โจมตีไป turn สองลดอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff โจมตีคงอยู่นะครับก็ถือเป็นตัวละครที่ได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยในการต่อสู้แบบหลาย turn นะครับลดเกราะได้ถึงสอง turn นะ แล้วก็เนปจูนครับเนปจูนเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเคยแนะนำ ในคลิปประมาณสองปีก่อนมั้งว่าควรจะฟาร์มก่อน ปัจจุบันผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับเพราะถ้าหากคุณไม่มีแจ็ค แจ็คหกดาวเนี่ย แนะนำฟาร์มเนปจูนครับเพราะเนปจูนนั้นก็เป็นตัวละครตัวฟรีที่สามารถเอาไปเป็นกัปตันเพื่อเพิ่มเวลได้ครับ มันคือกัปตันในการฟาร์มเวลนะครับเนปจูนนั้นสามารถเพิ่มเวลให้ไวขึ้นได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ เอาเนปจูนไปเป็นกัปตันในการฟาร์มเวลได้อยู่นะครับส่วนไม้ตายก็คือสามารถล้าง buff ลดโจมตีใบกัปตันไม่ตาย ห้า turn และก็จะมีการลดเกราะอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับให้กับสายขอกระจดและก็กล้ามครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าอีก สาม turn นะครับ เนปจูนจึงเป็นตัวละครตัวฟรีของโคลอสเซียมที่ดีมากๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ล้าง buff ก็ดีลดเกราะได้ buff เอฟเฟกต์แค่ได้ด้วยแถมเป็นกัปตันในการฟาร์มเลเวลได้ด้วยนะครับ แล้วก็อินุอาราชีครับสามารถล้าง buff ใบกัปตันลดค่า chain แล้วก็เกราะผ่าครึ่งถึง ห้า turn นะครับ แล้วก็จะมีการ buff โจมตีให้กับสีแดงสีเหลืองด้วย สอง เท่า หนึ่ง turn แล้วก็โอโรจิครับ โอโรจิเนี่ยหน้าตามันถึงจะน่าขยะแขยงก็เหอะแต่ skill มันก็ดีอยู่นะ ไม้ตายก็คือจะลดเลือดครับเน้นย้ำนะครับ ลดเลือดทีมเราลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นข้อเสียแหละที่ทำให้ทีมเรานั้นเลือดน้อยแต่การล้าง buff นั้นมันล้างได้เยอะครับ ล้าง buff โซ่นะครับแล้วก็ช็อตถึงแปด turn นะครับล้าง buff สองอย่างนี้ถึงแปด turn ด้วยกันคือมันเยอะมากครับ แล้วก็สามารถล้าง buff เพิ่มโจมตีของศัตรูได้ด้วยแล้วก็ buff บ้าคลั่ง damage จบ turn ของศัตรูนะครับออกไปเลยเก้าเก้า turn นะครับ แล้วก็จะมีการ buff โจมตีให้กับสายของหน้ากากกระจดและก็กล้ามสองเท่าหนึ่ง turn นะครับ ล้าง buff ได้ตั้งแปด turn แน่ แล้วก็โอคีคูครับ สามารถล้าง buff โซ่เกราะสีลุ้งได้ห้า turn buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วได้ด้วยให้กับทุกตัวนะครับสองเท่าหนึ่ง turn ซึ่งมันแจ่มนะ โฮดี้โจนะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมี skill ที่ใช้งานง่าย และก็แนะนำนะครับเป็นอันดับต้นๆของ tier S นะครับเพราะมันใช้งานง่ายและก็ใช้ได้บ่อยนะครับ skill ก็คือสามารถล้าง buff โซ่ใบกัปตันปิดไม้ตายได้ถึงห้า turn นะครับ โคตรง่ายโคตรธรรมดาแต่โคตรดีครับ โซ่ใบกัปตันปิดไม้ตายห้า turn นะ แล้วก็คิงครับ คิงสามารถล้าง buff ใบกัปตันได้และก็เกราะฟ้าได้ห้า turn นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม turn ศัตรูได้ด้วยสอง turn ถ้าหากกัปตันเป็นสีเขียวก็จะ buff โจมตีศัตรูที่ถูกเพิ่ม turn แรงขึ้นได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่านะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะ สุดท้ายก็คือจินเบย์ครับสามารถ buff เพิ่มค่า chain ได้ buff เกราะผ่าครึ่งได้ด้วยและก็สามารถล้าง buff เกราะผ่าครึ่งได้ ถึงเก้าสิบเก้า turn ครับ ถ้าหากกัปตันเป็นสายหมัดหรือกระดาษจดนะครับก็สามารถล้าง buff เกราะผ่าครึ่งไปเลยถึงเก้าสิบเก้า turn นะครับซึ่งมันโคตรดีมากๆครับ tier S ก็มีประมาณในนอซึ่ง tier S นั้นคือตัวละครที่ผม แนะนำเป็นอันดับต้นๆนะครับในการฟาร์มนะครับ S A สอง tier เนี้ยถือว่าเป็นตัวละครที่ได้ใช้งาน บ่อยนะครับ S เนี่ยคือบ่อยมาก skill โคตรดีเลย A ก็คือค่อนข้างจะบ่อยขึ้นมานิดนึงเนาะแต่ tier ของ B และก็ C สอง tier เนี้ยการใช้งานค่อนข้างจะน้อยนะครับแนะนำว่าให้ฟาร์มไล่จาก S และก็ A นะครับ การจัดอันดับก็มีประมาณนี้เนาะยังไงก็ลองไปดูนะครับลองฟาร์มกันดูเนาะดูเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกฟาร์มของตัวละครโคลอสเซียมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเรียกกันไหมนะสวัสดีครับ